ได้เลยนะคะ
เอาไปด้วย
แม่คะทานน้ำกันก่อนสักสิบนาทีนะเดี๋ยวเราจะไปล้างห้องน้ำ
เอาหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ข้าวแล้วก็
หมดแล้ว
โอ้ผมมาถ่ายไม่ทัน
บ้านนะคะ
นะครับลำดับนี้ก็หลังจากที่เราผสมนะนี่น้ำยาน้ำยาซัก น้ำยาล้างจานนะครับหลังจากที่เรากวนกันแล้วผสมสีผสมกลิ่นนะครับ นะฮะแล้วก็กวนกันไปแล้วปล่อยให้ซองยุบ นะครับแล้วก็นำมาบรรจุลงใน นะครับลงในภาชนะลงในเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อ่าเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์น้ำยา ล้างจานนะครับไลปอนเอฟหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็จะนะครับก็จะปรากฏภาพที่เห็นอยู่นะครับ นะครับ
เหลือ เอาคนเล็กมีคนเล็ก คนเล็กมีป่ะ หมดอ่ะ
อ่าเราไปดูผลผลิตนะครับ
นี่อันนี้อันนี้ทำน้ำยาแล้วนะ
ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จแล้วนะฮะ อันนี้ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับ ผู้ใหญ่บ้านสมพิษมะลินะครับผู้ใหญ่บ้านสมพิษมะลิ นะครับวันนี้เราก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่เราได้ร่วมสามัคคีกันนะครับ
เสร็จแล้วรับน้ำยาแล้วก็
รอตอนล้างเสร็จนะ
อืม
กิจกรรมนี้และได้รับประโยชน์มากมายจากกิจกรรมวันนี้นะคะ
อืม
มากมายจริงๆค่ะประโยชน์มันทำได้จริงๆ
สวัสดีค่ะ
อืม
อย.จากมือ
ออย
จากมือ
อยถึงยัง
ประชาชน หมู่ห้า
อันนี้ยังไม่ถึงอยนะยังแค่ปทุมเอง
ขอบคุณค่ะสวยๆหน่อย ขอบคุณค่ะเยอะเยอะเย็นอยู่ สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะเหมือนไมค์ปัชรีอ่ะ
เขาเขา เออใหม่พัชรีอ่ะ
ขอบ
แบะแบะลงไปแบะลงไปเออโอ้เออ
อย่างนี้เหรอโอ๊ยมาในวัดนะมาในวัดนะขอบคุณค่ะ
พอได้นะพอได้อยู่พอได้อยู่
ขอบคุณ
อ่าพอได้อยู่ถือว่าเป็นเป็นความสามัคคีนะครับถือว่าเป็นความสามัคคีของ นะครับหมู่ห้านะหมู่ห้าบ้านเกาะเกียง คุณหมอตอนนี้ล่าเริง นะครับถือว่าตอนนี้สำลิดผลนะครับ
ห้องน้ำเสร็จ
สำลิดประสิทธิผลแล้วนะฮะตอนนี้น้ำยา
ทีช่วยๆกันแป๊บเดียว
นะครับน้ำยาล้างจานออกมาแล้วนะครับ
อ้าวอันนี้มันเป็นสยามนี่หมดเลย
นะครับ
แล้วก็ฝากหนึ่งเรื่องค่ะ
ไม่ ไม่เหลือติดสองเอายี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ รอบนึง
ยี่ห้อสยามเออ
หมู่สิบเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบแปดใต้สะพานกลับรถ
มีน้ำสิงด้วยแต่อย่าเผลอกินนะผมนึกว่าน้ำเก๊กฮวย
เวลาไปใช้ต้องแกะฉลากออกนะ
เอ่อต้องแกะฉลากออกนะครับเดี๋ยวจะไปเผลอ
เมื่อกี้จะมีดกับแกกันไกลเอามาเอาออกถ่ายไปแล้วมัน
นะครับ เนาะเดี๋ยวจะไปเผลอเผลอแช่ตู้เย็นนึกว่าน้ำเก๊กฮวย
ไอ้ที่เป็นกรรไกรเราเมื่อกี้เนี่ยกรรไกรเราอะ มีดกับกรรไกรเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย
กรรไกรกรีดอ่ากรรไกรกรีดนิดนึงมีดก็ได้กรีดออกนิดนึงฉีก
กรรไกรก็ได้เดี๋ยวไปอยู่ตรงขวด
อ่าตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานแล้วนะครับ อ่าน้ำยาล้างจานแล้ว
อันนี้เราก็จะถ่ายเดี๋ยว
นี่ก็คือหมู่คณะนะหมู่คณะ
นี่คือน้ำสิงค่ะกินไปแล้วตายทันทีค่ะสิงมาโจมตีแล้ว ตายค่ะฟองเพิ่ม
ฟองฟองออกปากเลยป่ะ
ที่เราได้ของทุกท่านนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เราร่วมแรงร่วมใจนะครับ ร่วมมือกันนะครับกวนก็ดีนะครับก็ได้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานนะครับ
อ่ะมาดูนะฮะ
ครับส่วน
บรรจุการบรรจุผลิตภัณฑ์น้ำยา
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้กิจกรรมตรงนี้
ซักผ้า นะครับ นะครับน้ำยาซักผ้า อ๋อน้ำยาซักผ้านี่ไม่ไม่ต้องรอให้ฟองยุบเลยเนาะกรอกได้เลย
น้ำหน่อย เมื่อกี้จะไปล้างห้องน้ำมาไหนอ่ะ
ระหว่างน้ำอยู่
เอามาเลยหยิบมาเลยเขาจะไปล้างห้องน้ำกันแล้ว
น้ำอยู่ เผื่อว่า
ในในกระมังอ่ะในกระมังอ่ะ
ตัว
นี่ในหม้อยกหม้อไปเลย
ในหม้อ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 
ยกหม้อไปเลยไปล้างห้องน้ำ
โทษนะคะสิ่งต่อไปถ้าใครพร้อมแล้วอุปกรณ์อยู่ด้านซ้าย ตรงที่เสื้อม่วงเลยจ้ะพี่พงศ์
นะฮะตอนนี้ก็เป็นการบรรจุผลิตภัณฑ์ลงนะครับลงในภาชนะแล้ว นะครับน้ำยานะครับ
จะได้กลับบ้านกัน
น้ำยาซักผ้า
เดี๋ยวพอเทเสร็จตามมา
นะครับ
ชมพู
ที่
เนี่ยฝาชมพูชมพูชมพู
นะคะโชว์ความสวยงาม
คนละสี
อันนี้
ไปแล้วไปเลยไปแล้วไปเลยไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้กรอกอันนี้จุ่มลงไปเลยนะ
ไปได้เลยค่ะพี่
อ๋ออันนี้ไม่ต้องรอให้ฟองยุบนะครับสามารถบรรจุผลิตภัณฑ์ลงได้เลยนะครับ
ชมพูชมพูเขาแยกสีฝา
อ่า
เขาจะได้ไม่งง จะจบแล้วจะจบโครงการ
น้ำยานะคะที่เราจะไปล้างไม่ได้ใช้น้ำยาที่ขวดที่เราแจกที่นี่
ล้นมาแล้วหนูลงมาเลยใส่ลงมานี่จ้ะขอบคุณค่ะ
เราใช้น้ำยา เรากรอกอยู่ห้าประมาณห้าหม้อ
ไม่ได้กรอกเนาะวันนี้จุ่มเลยเนาะ อ่าโอเคนะครับก็ถือว่าเรากิจกรรมเรานะฮะถึง final นะครับถึง final แล้ว
เนาะใครไม่มีอุปกรณ์ก็ไปช่วยเพื่อนยืม
นะครับ
นิดๆหน่อยๆได้มีรูปกันทุกคน
เดี๋ยวนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็สามารถตามเพื่อนๆนะครับไปช่วยกันล้างห้องน้ำวัดได้นะครับเขาบอกว่าตรงที่แบบ
อ่ามี
ล้างห้องน้ำวัดเนาะจะถูกหลุม
มีกิจกรรมนะฮะหลังจากจบนะหลังจากจบการอบรม
ครับ ไปสู่สวย
นะครับก็คือกิจกรรมล้างห้องน้ำวัด
จริงครับ
อ่านะฮะ
โอเค
ถือว่าเป็นความรักความสามัคคี
เป็นนางฟ้าหรือเป็นนางคะ
นะครับก็ขออนุญาตนะขออนุญาตตัดตอนทอลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเราไปล้างห้องน้ำกันเดี๋ยวเราจะไปบันทึกภาพเอาไว้อีกนะครับสวัสดีครับ
แต่ถ้าแม่แม่คนไหนขาไม่ไหวนะคะไม่ต้องไปนะเดี๋ยวไปลื่นนะคะ